โรยง่ายๆ สบายๆ หว่านเป็นละออง กระจายในทั่วแปลงนะครับ ก่อนที่เราจะทำการแต่งแปลงนะครับ ก็โรยให้ทั่วบางๆครับ เฉลี่ยแล้วแปลงยาว สี่สิบ เมตร ก็อยู่ประมาณ เจ็ด กิโลนะครับ กับปุ๋ยหมักนะครับเกษตรกล้วยก็โรยแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศของแปลงแตงกวานะครับ แปลงน้ำตกของเกษตรกล้วยๆนะครับซึ่งเป็นแปลงแตงกวาเดิมนะครับ มีร่องรอยการปลูก ในสามสเต็ปที่เกษตรกล้วยได้ปลูกแล้ว แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงการพัก แปลงนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็เลยมาพูดถึงนะครับ การ ปลูกซ้ำในแปลงเดิมนะครับ ในแปลงเดิมที่ท่านผู้ชมเห็นต่อหน้านะครับ ที่ทำการ เตรียมดินนะครับ โดยการพรวนดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็มาพูดถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้อง หลายๆท่านนะครับ ทักมานะคอมเมนต์มาถามครับว่าจะทำอย่างไรหลังจากที่ปลูก ซ้ำในแปลงเดิมต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเกษตรกล้วยจะไป พาพ่อแม่พี่น้องดูบรรยากาศในแต่ละแถวแต่ละร่องของ แปลงเดิมของเกษตรกล้วยๆนะครับ ตอน ช่วงหลังจากการหยุดเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นช่วง สิบแถวแรกของการปลูกสเต็ปที่หนึ่งนะครับ นี่จะเห็นเกษตรกล้วย ดาหญ้านะครับทำความสะอาด พรวนดินนะครับพรวนดินแปลงนะครับ ในแต่ละแปลงนะครับ ให้ มีเนื้อดินที่ฟูนะครับ พร้อมในการปลูกนะครับ แล้วก็การจัดแต่ง แปลงนะครับ ให้ เป็นเป็นแปลงยกร่องนะฮะเพื่อ อ่านี้ระดับน้ำอ่ะเกษตรกล้วยพามาดูครับเป็นแปลงสเต็ปที่สองที่ยังไม่ทำได้ทำการพรวนดินนะครับ เกษตรกล้วยก็ยังคลุมพลาสติกคลุมดินไว้นะครับนะ แบบนี้อยู่นะครับ มีเทปน้ำหยดนะครับ มี เทปน้ำหยดมีตะข่ายนะฮะ ที่มี เถาแตงแล้วก็เชือก มัดยอดห้อยระยงระยางขาโพ้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เราก็คุมไว้นะครับ เพื่อป้องกันวัชพืชนะครับ อออกนะครับนะ ตรงนี้เราคุมไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ พอพร้อมที่จะปลูกใน step ที่สองนะเราก็จะมาทำการพรวนดินก่อนนะครับ อันนี้ อันนี้สิบแถวสิบร่องนะครับ ที่เกษตรกล้วยทำการพรวนดินแล้วนะครับ เกษตรกล้วยก็จะยกนะครับพลาสติกคลุมดินแขวนจากพื้นนะครับ แล้วยกเทปน้ำหยดเนี่ยฮะ แขวนจากพื้นเช่นกันนะครับ เพื่อ ป้องกันความเสียหาย จากจอบจากเสียมจากรถไถนะครับ ที่มาพรวนดินนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเกษตรกล้วยก็ ทำอย่างไรกันบ้างอ่ะบอกแนะนำนะครับ ก็ใช้เชือกมัดยอดแตงนี่แหละครับ มัดเป็นช่วงๆนะครับ มัดพลาสติกคลุมดินไว้เป็นช่วงๆแบบนี้ครับ ก็ให้ให้แขวนลอยไว้นะครับนี่ครับ เพื่อเราจะง่ายในการทำความสะอาดนะครับ ง่ายในการดูแลแล้วก็สามารถกลับมาใช้ได้ใหม่ เพื่อเป็นการลดต้นทุนเนี่ยครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับการลดต้นทุน การผลิตของเรานะครับนี่แหละครับเราก็ได้ทำงานง่าย ได้ สะดวกนะครับข้าวของ อ่าแล้วก็ตะข่าย เทปน้ำหยดพลาสติกคลุมดินก็ไม่เสียหายนะครับอันนี้ครับก็เป็น จุดแรกหรือขั้นตอนแรกนะครับ สวนหญ้านะครับก็มีการกำจัดโดยการดายโดยการตัดนะครับเหมือน เกษตรกล้วยทำตรงนี้นะครับในสิบร่องสิบแถวอีกไม่นานเกินรอนะครับเราเราก็จะทำการหยอดเม็ดกันแต่วันนี้เราพูดถึง การเตรียมดินนะฮะโดยการ พรวนนะพรวนดินนะทำแปลงให้สะอาดทำแปลงให้ฟูนะฮะดินร่วนนะฮะเหมือนกับปลูกใหม่นะครับแต่ต้นทุนในการผลิตนั้นนะฮะก็คง ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายขอขอก็เราใช้ ของเดิมๆนะครับเดิมๆ ของเก่าๆใน step ที่หนึ่งที่เราทำมานะครับ ก็มา reuse recycle นะรี แล้วก็กลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็มาให้ดูนะครับทั้ง ค้างที่เป็นแนวตั้ง ค้างที่เป็นซุ้มจัวนะวันนี้ค้างที่เป็นซุ้มจัว กำลัง จะพรวนดินอีกสองแถวนี่ครับจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆก็พูดถึงปัจจัยสำคัญในการเตรียมดินเนี่ยที่ กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์ของเกษตรกล้วยก็ไม่มีอะไรครับที่ในการพรวนดินครับเนี่ยครับ ก็คือนี่แหละครับเจ้าจอบอันนี้แหละครับ ทำการพรวนทำการสับ นะครับง่ายๆครับ เพราะดินที่ปลูกไว้เนี่ยครับ อ่าก็ยังไม่แน่นเท่าไหร่นักนะครับ การสับการขุดนั้นก็ค่อนข้างจะ อ่าสะดวกนะฮะ แล้ววัชพืชที่ งอกที่ออกมานี้ครับเราก็ตากหน้าดินทำให้วัชพืชแห้งแล้วก็กลับมาเป็นอินทรีย์วัตถุภายในแปลงนะครับทำให้ดินดี ยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวส่วนหญ้าเยอะที่เราถักไว้ก็เอากองไว้เดี๋ยวเราก็เก็บมาเอามาสุมไฟเพื่อไล่แมลงเป็นประโยชน์ ต่อไปนะครับผมส่วนเถาแตงกวาอ้าวมีคนถามมาหลายคนเลยส่วนเถาแตงกวาเก่านี้เราจะทำยังไงครับผมก็ปล่อยแบบนี้ครับ อ่ามันเขาก็จะหลุดร่วงอ่า กรอบหลุดร่วงเองไปเองโดยธรรมชาตินะครับไม่ต้องไปแกะออกครับมันจะเสียเวลานะครับ มันจะเสียเวลาเรานะครับก็ปล่อยให้ ปล่อยแห้งให้ ค้างอยู่บนค้างนี่แหละครับไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆนะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ น้องแตงที่ปลูกในสเต็ปใหม่นั้นได้เกาะเถาได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ซ่อนเร้นใหญ่กับ เถาแตงกวาเดิมนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของเกษตรกล้วยๆที่ทำมาต่อเนื่องหลายๆแปลงนะครับวันนี้ก็ มาแนะนำวิธีการเตรียมดินนะครับ มาดูตรงนี้ครับผม นี่แหละครับเป็น กลเม็ดเคล็ดไม่ลับนะครับที่บอกให้พ่อแม่พี่น้องคือปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเป็นปุ๋ยหมักนะฮะสูตรเยี่ยวค้างคาวของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับที่เกษตรกล้วยใช้ต่อเนื่องมาสี่ step แล้วอันนี้เป็น step ที่ห้า สี่แปลงแล้ว นะครับผลผลิตที่ได้มาก็ค่อนข้างจะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับ เราก็มาปรับใช้มาประยุกต์นะฮะ วัด เพิ่มวัดค่าของดินแล้วมาเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะฮะแล้วก็เพิ่มปริมาณ จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในน้ำหมักนะครับ แร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็ แล้วก็ คุณค่าของ ธาตุอาหารต่างๆที่อาจารย์พจน์ใส่ไว้ในปุ๋ยอินทรีย์เคมีตรงนี้นะครับเกษตรกล้วยก็ จะใช้นะครับตอนนี้ก็เป็นกระแป๋ง สีนะครับประมาณสิบลิตรนะ เกษตรกล้วยใช้ประมาณนี้ครับประมาณต่อแถวที่เกษตรกล้วยปลูกนะฮะสี่สิบเมตรสี่สิบร่องนะฮะเกษตรกล้วยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดกิโลนะฮะก็เฉลี่ยประมาณกระแป๋งนี้ครับ โรยบางๆให้ทั่วตลอดทั้งแปลงนะครับเพื่อเป็น เป็นธาตุอาหารให้กับน้องแตง รุ่นต่อไปนะครับก็มีการเติมเรื่อยๆนะครับ ในปุ๋ยอินทรีย์เคมีตรงนี้นะครับก็มีทั้งธาตุอาหารหลักนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแล้วก็ธาตุอาหารรองนะแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีซิงค์นะครับแล้วก็ จุลธาตุต่างๆนะครับ อันนี้ก็รวมถึงนะครับ เชื้อรานะครับที่เป็นตัวดีนะครับแต่กลุ่มไตโคโดมานะครับ แล้วบิวเรียนะครับ โอ้หลายอย่างนะครับตรงนี้ก็ ถ้าเป็นพูดถึงก็มิกเซอร์ แร่ธาตุต่างๆและสิ่งที่มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ มารวมในกระสอบนี้นะครับที่ที่เกษตรกล้วยใช้นะครับ อันนี้เป็นกระสอบอ่า ห้าสิบกิโลนะครับห้าสิบกิโลก็ใช้คง เกือบเกือบพอนะครับในสิบร่องสิบแปลงนี่ก็สิบร่องสิบแปลงนี่ก็ใช้ประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็จะมาโรยนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่แปลงนี้แล้วกันเป็นแปลงที่สองนะครับซึ่งเราทำการพรวนดินไว้แล้วนะครับทำการ จัดเก็บพลาสติกคลุมดินไว้แล้วนะครับเกษตรกล้วยก็จะใช้เพียง ใช้เพียงมือแล้วนี่แหละครับ มือแล้วนี่ครับในการ โรยนะครับวิธีการโรยนะครับเกษตรกล้วยก็ สะบัดอย่างนี้ครับ โรยบางๆนะครับ ในหนึ่งล็อกหนึ่งร่องหนึ่งแปลงนะครับก็ใช้ประมาณนี้ครับ ก็โรยบางๆครับไม่ไม่ เพราะว่า จะได้กระจายแร่ธาตุอาหารต่างๆครับ ดิน และปุ๋ยก็จะได้มิกเซอร์กันช่วงที่เราแต่งแปลง ทำให้แปลงเรียบอีกทีนึงนะครับอันนี้ เคยเป็นขั้นตอนที่ก่อนที่การทำการคลุมพลาสติกคลุมดินนะฮะ เราเห็นวัชพืชหรือเศษหิน เศษกรวดก้อนใหญ่ๆแล้วก็เก็บออกนะก็ทำแบบนี้ง่ายๆโรยไปนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นขั้นตอนแรกๆเลยอ้าวมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับโทรมาแล้วก็ทำไปแล้วนะครับคือใช้ ขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวที่มีอยู่นะครับ มาโรยนะครับ ได้ครับใช้ได้แต่ต้องเป็นที่ขี้ไก่ที่ทำการหมักแล้วเย็นตัวแล้วนะครับ ไม่มีแก๊สนะครับ ถ้าเป็นขี้ไก่สดหรือว่าขี้หมูขี้วัวสดนะครับมันจะก่อให้เกิดปัญหากับ แปลงแตงกวาเรา ไม่ใช่น้อยก็คือปัญหาเกี่ยวกับ หนึ่งนะครับเกี่ยวกับรากเน่าโคนเน่านะครับเพราะว่า ในขี้ไก่ในขี้หมูนะบางทีมันไม่หมักก็มีแก๊สมีอ่า เชื้อราตัวร้ายนะครับจะทำให้ก่อให้เกิดปัญหาคือรากเน่าโคนเน่าได้นะครับ ก็ไม่งั้นก็เตรียมดินถ้าโรยไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็หมักขี้ไก่นะครับไว้กับแปลงเราก่อนนะครับ อ่าสัก สองเดือนสักเดือนสองเดือนให้มันเย็นตัวลงก่อนแล้วค่อยมาทำการปลูกภายหลังนะครับผม แต่ถ้ายังไม่หมักยังไม่ใส่ก็ยังไม่ควรใส่นะครับถ้ามีปุ๋ยหมักแบบนี้นะครับอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็ทำการโรยได้เลยนะครับที่เกษตรกล้วยๆได้มา ให้ท่านผู้ชมดูตอนนี้อย่างนี้ครับผม ต้นทุนก็ไม่แพงนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์อย่างเงี้ยครับก็ไม่แพงนักนะครับสามารถใช้ได้ กับน้องแตงกวาแล้วเป็น ประโยชน์กับดินเราด้วยนะครับ อ่าส่วนไอ้ที่ยังไม่ได้โรยนะท่านที่ยังไม่ได้โรยขี้หมูขี้วัวขี้ไก่ไม่ต้องโรยก็ได้ครับถ้าไม่มีนะครับไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องโรยก็สามารถปลูกไปเลยแล้วก็ให้อ่าปุ๋ย ให้ไปภายหลังนะครับ เติมไปช่วงที่น้องแตงอายุ อ่าเจ็ดวันเก้าวันไปแล้วนะครับค่อยใส่ก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามีนะฮะก็เป็นการดีอย่างยิ่งนะครับที่จะใช้ ปุ๋ยหมักในการรองพื้นนะครับนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับอ่า นี่ก็เห็นความแตกต่างของดินที่ โรยแล้วนะครับก็จะมี อ่า เศษปุ๋ยสีดำๆนะครับอ่าเศษ ปุ๋ยหมักเนี่ยครับสีดำๆเนี่ยกระจายทั่วแปลงนะครับเฉพาะแปลงที่เราปลูกนะในร่องทางเดินเราก็ไม่ต้องโรยเนาะเดี๋ยวหญ้ามันจะงามนะครับอ่าสีเป็นสีดำๆงั้นเดี๋ยวก็ อินทรีย์ จุลินทรีย์ก็จะถูกละลายและซึมไป ใน แปลงเราอีกในช่วงที่เกษตรกล้วยจะมีทำการใช้คาดแต่งแปลงให้เรียบนะให้เนียนนะอันนี้ตอนนี้ พรวนไว้เฉยๆแล้วก็ทำการ โรยปุ๋ยหมักครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งของเกษตรกล้วยๆในการปลูกแตงกวาทำให้แตงกวางามแตงกวาแข็งแรงของแตงกวาเจริญเติบโต ได้รวดเร็วนะครับก็ทำต่อเนื่องมานะครับจนสำลิดผลเห็นผลนะฮะและเก็บผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะทุกวันนี้ในแปลงในนาเกษตรกล้วยก็ยังเก็บดูนะครับมีดที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ มีดที่ยี่สิบห้าแล้วเกษตรกล้วยต้องมาเตรียมแปลงอ่าแปลงนี้ครับเพื่อทำการ ปลูกต่อนะครับจะได้มีผลผลิตซ้ำๆเอ่อต่อเนื่องนะครับไม่ขาดตลาดไม่ขาดมือนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวการดูแลการเตรียมแปลง ของแปลงหัวน้ำตกนะฮะแปลงน้ำตกเนี่ยครับตัวนี้เป็นน้ำตกเป็นลำห้วยแต่ก็มีการ แห้งเขินไปบ้างเนื่องจากเป็นฤดูแล้งเนาะอ่าเดือนมีนานะครับกลางเดือนมีนาแล้วนะครับฝนฟ้าก็ขาดทิ้งช่วงแต่ตรงนี้น้ำก็ยังพอมีอยู่นะครับเพราะจะมีฝายกั้นไว้ก็เป็นที่สิ่งที่เกษตรกล้วยโชคดีมากนะครับมาได้แปลงนี้เป็น ที่เพาะปลูกในการปลูกแตงกวานะครับผมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามเกษตรกล้วยๆมานะครับ เกษตรกล้วยๆก็จะแนะนำขั้นตอนวิธีการต่างๆนะครับอย่างละเอียดละเอียดในการทำเกษตรนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะที่เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับเกษตรกรน้องใหม่หรือเกษตรกรพี่ๆจะเอาไปปรับไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนใช้บาเดฟไปแก้ไขหรือพัฒนาอ่า ให้ดีให้เหมาะสมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ก็เรื่องราวการปลูกแตงในการเตรียมดินโดยใช้อ่าปุ๋ยหมักหรืออินทรีย์วัตถุเนี่ยครับมาใส่ในแปลงนะครับ ด้วยให้ให้พอเหมาะเหมาะสมอ่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับก็มีเรื่องราวมาคุยกันเพียงเท่านี้นะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็ต้อง อ่า อ่าถึงช่วงท้ายของรายการนะครับกล่าวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน เดี๋ยวมาเจอช่วงต่อไปนะครับ เกี่ยวกับการปลูกแตงกวาปลูกซ้ำในแปลงเดิมเพื่อลดต้นทุนอ่าลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้กับเราได้ดียิ่งขึ้นแล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆในการปลูกแตงกวาสวัสดีครับ สวัสดีครับผม